อ่า อ่ะเริ่มยังปีเตอร์ไป นี่ครับ เริ่มโอเคไป สวัสดีนะครับเพื่อนๆช่อง Sam Chaiyo นะครับและนี่คือเจ้าปีเตอร์เพื่อนรักของผมเองนะครับเป็นอดีตหมาจรที่ผมเก็บมาเลี้ยงนานแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาทำงานกันนะครับ โดยอย่างแรกที่เราจะไปทำกันก่อนเลยก็คือพาเจ้าปีเตอร์เนี่ยไปต้อนงัวนะครับ เข้าคอกครับกินหญ้าเสร็จแล้วแล้วก็จะพาวิ่งออกกำลังกายนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาอายุเริ่มเยอะนะครับ เขาจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงหน่อยช่วงหลังผมไม่ได้ช่วงนี้ฝนมันตกเยอะด้วยไม่ได้พาวิ่งไม่ได้พาเลย วันนี้นะครับเจ้าปีเตอร์จะพา ไปทำงาน ให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็จะพาออกกำลังกายพาเที่ยวนะครับแถวบ้านผมเลยนะครับ พามาดูความสวยงามของธรรมชาติแถวนี้นะครับเพื่อนๆแล้วมาดูกันครับว่าวันนี้เจ้าปีเตอร์ของเราเนี่ยจะไหวไหมครับทุกคน
อ่า หลังจากนะครับต้อนงัวกันเสร็จ เรามาวิ่งกันต่อครับเพื่อนๆ เส้นทางนี้โดยปกติผมก็จะวิ่งเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็จะมากับเจ้าปีเตอร์บ้างมาวิ่งเองบ้างนะครับแต่วันนี้ผมเอามอเตอร์ไซค์มานะครับคือต้องไปดูงานหลายที่เนาะ หมาก็ต้องเลี้ยงนะครับต้องฝึก ส่วนใหญ่ตรงสองข้างทางตรงนี้ครับก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับ สลับกับ ไร่ข้าวโพดนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะครับตอนเช้ามา แม่บรรยากาศ ชิลจริงๆเลยครับ ดูดูดูเจ้าปีเตอร์รอรอไม่ต้องรอไปเลยลูก
ไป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  ไป ไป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  อ่าฮ่า มาแล้วไป นี่ครับบรรยากาศ อ่าพักก่อนนะอ่าพักพักพัก
อ่าแล้วเกือบลืมบอกไปนะครับ ตรงที่ผมอยู่นะครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับที่เราเห็นกันนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านไร่นะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากมาขี่รถเล่นหรือว่ามาอะไรก็จะพบเห็นบรรยากาศแบบนี้ในช่วงเวลาแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นอย่างนี้เนาะ เมื่อคืนฝนตกด้วยแหละนะครับ อากาศเลยดีเลยดูเดี๋ยวดูภูเขาทางนี้อ่าเหมือนภูเขาฟูจิเลย นี่ครับไร่ข้าวโพดสวยๆนะครับไร่อ้อยสวยๆนะครับเพื่อนๆ โอ้ฝนจะตกครับทางโน้น อ่า
อ่า ทำไมครับ ทักทายหน่อยไอ้ยา เออเรา เออมาทางนี้เร็ว เร็ว ไปเออ ไปเรียกไว้หาเพื่อนก่อนไปเร็ว ไป อ่าหาเพื่อนหาเพื่อนครับตอนนี้หาเพื่อนหาเพื่อน <laughs> หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนเออหาเพื่อนไป ไปเร็ว หาเพื่อนครับ
อ่านะครับแล้ว ต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะหยุดการวิ่งแล้วครับ นี่คือกิจวัตรประจำวันของผมนะครับในเกือบทุกๆวันแล้วกันนะครับในยามเช้านะครับ
เก่งมากลูกไป
ตรงนี้ที่วิ่งไปนะครับจะเป็นไร่ของผมอีกที่นึงนะครับ ตรงนี้ แล้วขึ้นมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จะมาพามาดูไร่ด้วยกันนะครับ จริงๆเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางโปรดของเจ้าปีเตอร์ของผมเลยนะครับบรรยากาศพักเหนื่อยละสิเหนื่อยละสิ นะครับยังไงก็นะครับ เพื่อนๆที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับเป็นไงบ้างครับได้เลี้ยงสุนัข
เลิก
เหมือนกันไหมครับ
นี่ครับ
ถ้าคนรักหมาจะรู้
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ อ่าการวิ่งวันนี้ได้จบลงการทำงานเราได้จบลงในช่วงเช้าแล้วนะครับเพื่อนๆก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับและเพื่อนๆที่ติดตามที่คอยดูคอยให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมีอะไรดีๆมาให้ดูประมาณนี้อีกเพิ่มนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจกดติดตามกดถูกใจขอกำลังใจผมนะครับก็อยากให้เพื่อนๆคอยติดตามเราเรื่อยๆนะครับรักพวกเราน้อยๆแต่รักให้นานๆนะครับเจ้าปีเตอร์จะมีอะไร มาให้ดูแบบนี้อีกครับขอบคุณจริงๆครับเพื่อนๆขอบคุณครับ